ป๊าดพี่น้องเตรียมตัวแล้ว บ่นอนคือกันเดะนี่ไปเฝ้าเขามืดคืนสอดแจ้ง มักเขาหลาย
นอนนอนหมดแล้ว
แม่ดึง แม่ดึงน้ำใส่ปูแล้วก็เลยไป
มัก
ซอง
นอน
จนเหี่ยว
มึงว่า
ไม่หลับ
พู้นล่ะ
พวกมันนี่นอนอยู่ใส่ซองซองมึง ดึงสายยางซอง
ไกลหลายไหม พวงมณีเร็วนี้เราจะไปไหนเนี่ย
จะไปสารคามครับกันทรลักษ์
ฮะ
กันทรกันทรลักษ์ไหมวะ กันทรลักษ์หรือเปล่า สารคามครับไปสารคาม
อำเภออะไร
อำเภอกันทรลักษ์
กันทรลักษ์พ้องบ่
<laughs> ยังมานี่ไหมเดี๋ยวมันเดี๋ยว
เฮาบ่รู้นำเด้มัน
กันทรวิชัย
กันทรวิชากันทรลักษ์เนาะ
เออกันทรลักษ์พะนะ
ตอนเย็นนะครับเจอกันแล้วนะครับ เขามาหลายกันหลายแน่หลายก็อุดรอีกเขามาหมดแล้ว
ยังเกบ่โอ้
เก
หมดแล้วเงิน พี่น้องเอ้ยถ้าสมมุติว่า พวกมื้อนี้ ใช้เงินในทางที่ผิดข้อยสิบอกพี่น้องเลยห้ามให้เงินมันเลย
โอ้ยไม่ได้สร้างผิดเลยไม่เคยสร้างที่ผิดค่ะ
นั่นแหละ ตอนนี้มันก็โอเคอยู่
ยังเหลือเต็ม เยอะ
ไปสวัสดีเจ้าภาพเนี่ยเจ้าภาพมานี่เต็มหมด
สวัสดีสวัสดีเป็นบอก เอาเขาเป็นสวัสดีเขาเป็นธรรมดาเขาไม่ได้แบบตัวดังแหม
โอ้ยก็เพิ่นก็รู้เพิ่นก็เห็นอยู่เนาะ
ฮะ
หลวงปู่อยู่หั้นไปถามหลวงปู่แหน่
ทำอะไร ทำอะไร
บอกบ่เป็น
หลวงปู่ครับสวัสดีครับ
บัดเว้าไร้สาระคือเว้าเป็นบัดเว้าอันมีสาระคือเว้าบ่เป็น
หลวงปู่อยู่บ้านไหนครับเดี๋ยวถามอะไรดีวะ
เออก็ไปถามมาแต่ไสน้อครับ
เอา
บอกแบบจริงจังเลยว่ามาเจอครับ
เพิ่นก็สิเซาจ้างญ้อนมึงสิไปถามนี่ล่ะเนาะ
เปลี่ยนใจกัน
เออย่างเข้าไปเบิ่ง
จับได้บ่เลยบ่ผิดศีลบ่
ฮึ <laughs> เอ้า
ยังเส้นทางไปเส้นสัญญากัน
ฮะ
ใครอยู่นั่น
ชุมแพไอ้ผึ้งไอ้ผึ้ง
ผู้ใดอยู่
เอาก็
ไปเป็นหมู่มันแหน่
บ่เฮาบ่เข้าไปเด้เฮา
บ่
เสิร์ฟน้ำ
ค่อยขยันเนาะมันก็จะโซเลกันอยู่เนาะแต่ว่าผู้ใดอีกนะ
เฮาเสิร์ฟน้ำซื่อเนาะเฮาบ่เข้า
เขาจะผู้ใดมาอีกใช่ไหม แต่ว่าพวกมันนี่ ไปทางขอเมืองเลยแหมพาขึ้นเมืองก็รู้จักหลายใช่
อืม
ย่างไปนี่เลียวเบิ้งพอท้ายรูน้ำเราขอจับมือสิแหม
โอ้ดัง
น้องบัวลำพูเมืองเลย
น้อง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 บัวลำภู
แล้วก็แฟนคลับอีหลาเนาะแฟนคลับอีหลาก็เห็น
น้องน้องน้อง น้อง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 บัวลำภู
แฟนคลับอีหลาก็จะว่าโอ้ยแฟนคลับพี่พวงด้วยแฟนคลับอีหลา
ไผมามาซื้อไผมามาซื้อนมเปรี้ยวกินแหน่
เป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็พวงมณี
โอ้พุ่นน่ะ
พวงมณีทำไมแรดจังเลยเขาทำมาสิ
อือ อืม
ได้ยินบ่ซั่น
พวงมณีแรดแล้วก็อะไรนะแล้วก็พวงมณี แล้วก็ FC เมื่อนั้นได้ปลาหมึกเต็มกำมือ เอามือให้ <laughs> มังละโตมังละโต
ก็ไปเอาของเขาเนาะ
บ่ได้แหมจะเขาปฏิเสธที่ไหนเนาะ
เออก็ไปโอ๊ยบ่เอาดอกแม่กินแล้วก็ได้ตั่ว
บ่เลยปฏิเสธ
บ่ปฏิเสธบ่ได้เพิ่นว่าไม่ได้แม่ให้แม่ให้แม่มีอะไรให้แม่ให้พวงมณีไป
มัน เหม็นเหมือนเหม็นหีว่าติ
ก็เต็มกำมืออ่ะวันนั้นอ่ะ
มึงแหง
แหงกินแต่เนาะกินน้ำทางเนาะสภาพไปน้ำกินไปน้ำ
มึงแหงบ่
แม่ปลาหมึกแห้ง
มึงแหง
กินไปด้วยสภาพไปด้วยแซ่บไปด้วย วันนั้น แล้วก็
มันเป็นซักผ้าติ
ซักมือได้มาเนาะแหงบ่เว้น
พี่น้องครับมื้อแลงเด้อ
แดดคัก
มื้อแลงเจอกันที่สารคามนะครับพี่น้อง แล้วก็
วัดอะไร
วัดไอ้ท่าทารามนี่แหละ
ทัดลาบแมงบอก
วัดท่าทาราม
วัดเทพนิมิตร
เทียนนิมิตว่า
บ่ถือจักอย่าง
มันตำป่าตำดงนะพี่น้อง
แม่ตาป้าตะบงไปสั่นแหละพี่น้องครับ
บ้านอะไร
ขอบคุณ FC นะครับความไม่ได้ศึกษามากมาบ้านนี้ยังเดี๋ยวปฏิบัติตอบมั่วอีกสวัสดีครับ
ไปไหม
ไปสูบยาอยู่นำ
อืม
พี่น้องครับวันนี้24เริ่มเจอกันอยู่กรุงเทพเด้อเจอกันอยู่ที่เมมโมรีนะครับ
อยากไปด้วยแต่ไม่ได้ไปเนาะ
พ่อไม่ไปด้วยเหรอ
เอา25ก็มีงานเนาะ อยู่ห้วยแถลง
ห้วยแถลง25มีงานห้วยแถลง
อืม
วัน24เจอกันอยู่ มีนบุรี วันนี้พาไปกินข้าวพามาเด้อไปเด้อ พอกัน
นี่เรากำลังจะเตรียมตัวนะครับ ไปที่
สารคาม
วัดเทพนิมิตร บ้านเหล่า
บ้านเรา
อำเภอกันทรวิชัย
งานหยังแบบพองานหยัง
บ่รู้กันบ่รู้กัน ไปสอบถามมันมาเลย ไป
พอพระใส่นอนบอกห้าม
เกิบกูบ่ใส่โอ้ 15 ธันวานะครับ
15 ธันวา
70
ตามปีพอดีครับ
ขออนุญาตได้ลานั่งสูบยา
เอาเลยครับพ่อ
สวัสดีครับ
มันมาจ้างแล้วเด้อน่ะ
โชคดีมัน
มันจะผ่านอะไรก่อนครับ
ชุมแพ บ้านหนองไฮอำเภอชุมแพ
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
โอ้ชุมแพทั้งนั้นพอพี่ครับพี่
อยู่ใกล้ๆบ้านคุณ
เพิ่นสูบยาอยู่
โอ้ยมาพ่อ
บ่เป็นหยัง
โอ้ ซื้อไปเรียนอยู่อันนั้นไงทั้งอันคุณน้องทั้ง
หนองเรือ
หนองเรือคนหลายครับโอ้ FC กันหลายเลยนะเพราะว่าผมเป็นพิธีกรภาษาผมออกมา ภาษาไป
การจะไปก็อยู่บ้านนั่นละบ้านสวน
อยู่ใกล้ๆหนองเรือนั่นล่ะหมู่บ้านก็ได้
มันน้องเรือคนกันหลายสดแย่งจ้างมามือน้องเรือนะครับผมมือ เดี๋ยวไปเฮ็ดบัตรวัดป้าไหมครับวัดป้าคนกันหลายครับ คนสอดแย่งเลย
เนี่ย บางหอนเพิ่นเอาอันนั้นลงมันเพิ่นมาคุยไอ้นี่กันมันคิวบ่ว่างเพิ่นเอาไปผมลงบางหันปีใหม่ปีที่แล้วปีผ่านมา
ถ้าเป็นว่าทั้งคนอ่ะมีแต่สาวหน่อยเลยครับ
สาวน้อย
FC สาวหน่อย
เออที่สาวน้อยหลาย
แล้วก็หลังจากที่น้องเรือแล้วก็ไปเล่นอยู่เมืองเลย บ้านก่อนบ้านก่อนบ้าน เอาไปนานว่า คนหลาย
ไปของมันก็เป็นตอน
เฮ้ยลืมเอาอ่ะชามาลุ่มมาให้
พวกเรียนพวกหาก็เรื่อง
ยังบ่กินอยู่คนบ่ได้
ชามะรุม ชงใส่น้ำร้อนกินตอนเช้า เอา
เรายังบ่ทายอยู่ เฮาก็บ่กินคือกัน คุณค่า
กินได้เดือนหนึ่ง
ต้องกินเลยได้บ่
ได้หมดละ มาสิให้ติปเนี่ยเงินขวัญถุงนี่
คุณค่า ขนาดตัวประจำมาละ
ให้ขวัญถุงนะ
คุณค่า
พญโจด
มีจู
เมาดีนะพญโจด
มีจูบ่มีบาลีนะเป็นไง
อืม
ต้องกินกันนะก็บ่ทายแท้
ส่งกินเลยใส่น้ำร้อนกินเลย ไป
กินเทละสองหัวโดนคนไทยอ่ะ
ไปใส่
ไม่เดี๋ยวหมอมันชัด
อ้าว มาแล้วมาแล้ว
มานี่มานี่มานี่
ใครลำแพนเหรอ
ลำแพน คงจำสิ
เจอกันใหม่นะครับลำแพน เพิ่นเรียบร้อยแล้วมันบ่ เซ็นสัญญาเรียบร้อย
น้องยูทูบเนี่ยน้องยูทูบ
อ้าว
รู้จะไปซื้อนี่ไหมเนี่ย ซื้อรองเท้าส้นสูง รองเท้านี่ไหม
เอาอันมาขึ้นดิเลย
นี่นะนี่มันขึ้นเนี่ยจะวางพื้นมันนี่
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ